สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พบพอกันคือเก่าพี่น้องส่องสาวบัวไลพบพอกันยามแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ป้าดพี่น้องเปิดออกมา เมนู ของกินยามแลงพี่น้อง ขาดบ่ได้พี่น้อง ครั้งแรกที่ได้กินเลยนี่นี่ได้กินหลายปีเลยนะเฮ้ย ถ้าบ่ได้กินหลายปี
เนี่ย
แมงแคงพี่น้องแมงแคงจิก
ไม่เคยกิน
จะบ่เคยบ่ อืม แซ่บพี่น้อง
กินแต่ไม่แค่
อันนี้ต้มปลาคอ
ไม่แค่นะ
อันนี้ซุป เห็ดเห็ดบดพี่น้องจับแจว
เมนูสุดท้ายคือแจ่ว
มีแจว มีหมักน้ำ หมักน้ำเต้า หนึ่ง ป้าพี่น้องอาหารเฮามื้อนี้ มาเด้อพี่น้องหมดจอมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า อาหารแลงเฮา ลงมือก่อนเลยพี่น้อง
แน่ถั่วมันเขา
สบายดีป่าลุง มันสิเละรวมอยู่นี่เลยดาวเดือนหาเดือนสี่เดือนหาไป
สบายไปลุงมันสิขวมเดือนที่
ลงมือ ลงมือเลย
ไป
สอง
สูง
แน่ขวมเดือนที่สอง
กินข้าวพี่น้องกินข้าว กินข้าวแลง
เอา
พี่น้องมาเริ่มกินข้าวแล้วพี่น้อง
พี่น้อง ปูดมื้อนี้ฮักก็ได้กินขวดมันแข็ง
กินข้าวแรงนะพี่น้องเด้อ
แม่มี่ไปหาได้ถ้วยจากจนอยากแก้มถ้วยพู้นแหละ
หลายเมนูพี่น้อง
หลายเมนู
อืมบ่ได้กินมันแข็งมาจักปีแล้ว
หลายปีเลย
มันไม่แต่เท่าเจ้าเจ้าคิดเกิดถูกบอก
โหน
หึเคยได้กินอยู่บอก
ในรอบหลายปี อาหารหลักของเฮา ดูพี่น้อง พี่แม่แม่ขอพี่ก็ได้ ยับยับไปแล้ว พี่น้องมาเด้อ
อยาก
เคยเพิ่งนี้เขาเก่าอยู่
มาเด้อหมดจอมาเลยพี่น้อง กินข้าวแลง
อาหารเยอะ
มื้อนี้อาหารเกิดหลายอย่างพี่น้อง
เราจะไปตึกสะดุ้ง
แม่ แม่มี่ว่าสิไปตึกสลุงไปเห็นมันแข้งเรือมันแข้งจ้าว่าซั่น
ปล่อยมันแข็งจ้ะ
เคยเพิ่งเขาเก่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
จิตคุ้มพ้องอยู่
ใช่
มาทำเห็นนะ
โอ้ยมันจะมีหยังไปหอดพุ่นแล้วเสียเวลาสิ
นี่ยัง
น้ำน้ำต้นก็มี
นี่ยัง
ทั้งกระจอ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวนำกันได้เป็น กระแสบบ่งู
เออนั่นเพชรเนาะ
มีเบิดหาอย่าง
อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เห็นผักมัน
หลายอย่าง
เห็นผักมันมีแมงแคง
แห้งๆกับบริกินแต่เฮิงพอเจอแต่บ่เคยกิน
ครบหาหมูแล้วมื้อนี้
หืม ราคาแพงกว่ายัง
แพงนะพี่น้องราคา
พันกว่าบาท พันกว่าบาท
คือมืออีกบ่หอยเนาะ
ป่นนะ
สี่แสน
บุญก็จะไปจ่อย
ขีดหนึ่งสี่สิบพัน
ใช้กินแล้วก็ติดใจมันแข็ง
มันชิมันมันเนาะหอม
พวกบนจะว่ามันบ่มี
แก่แล้ว
มันแก่มันก็บินไปบินไป
มันแข็งจิกอ่อน
มันเป็นปีกนะ
โดนๆจะกินเธอหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่มันเป็นปีกแล้วมันก็ บิน บินหนี
ตัวสีแดง มาอีกจุด ขอขอ มาให้มาคุณแม่
เก้าเนี่ยกูคือเห็นมะเขือนะ
พี่น้องเนาะ เดือนหาเดือนหกก็เป็น หนาวไปเบิดเลยเดี๋ยวนี้ จักเป็นอะไร
หนาวเดือนหา
เฮ้ยนะก่อนแม่
หนาวเดือนหาเดือนหก
หามะเขือนะฮะ
เพื่อใช้
เพื่อนนะเพื่อนหอมมันแก่
เครือพวกใหญ่เว้นเอามากินที่เสือมาปลูกนะ อืม
หนาวเดือนหาเดือนหกพี่น้องเอ้ย
แก่เป็นหัว
อาทิตย์เจอมันไม่จะเจอกันหนาว หนาวแห้ง คนลุก ตั้งเอาเลย หมอตัวข้างล่างนี่
อืมเสียง
กินเลยแหละ มันชุกแหละ
มันแข็งจิกเหรอแสะแต่แม่งแข็งเคาะมันเขามันอ่อนแบบมันแข็งแสะ
นี่แหละมันตัวใหญ่เนาะ
ต้นใหญ่
อันเป็นที่มันมันเนาะ ป่นป่นแห้งแซ่บนี่ก็มะเขือ น้ำแข็งนี่เอายากที่สุดพี่น้อง
มันมีบางบอน
มัน
บอนบ่มีก็บ่มี
อันเวลาต่อยนะเขาจะเอาไปให้เขาไปเพราะว่ามันเหนียวมันเหนียวน้ำโพงขึ้นมาลูก มันออกห่อน
มันเปื่อย
มันคล้ายๆกับมันไผ่ใหม่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเหนียวมันแข็ง ลำบากและเอามันแข็ง แต่ก็กลัวจะกินเนาะ ที่มันมองลง เจ้าบ่เคยกินบ่ ว่า มันยังบ่เคย
เออเกิดแต่เขาเกิดมันจะไปต่อมาหากินเลย
เอา
บอก
ลืมจนลืม
แต่มันลืมข้าวเหรอ
จนลืมล่ะ ลืม
มันไม่ได้กินแต่เขาจะลืม
นี่ปีนอะไรปีน
แต่เขาเกิดเนี่ยไปต่อยมันตกแต่เขาเห็นไหม เขายังเงาะ
ปีนนี่คือสิแม่นมันแข็งหลายเนาะ มันก็กิน ฮะ อืมแรกๆมันนั่นออกมานะโลละพันบาทพี่น้องเอ้ย คือเฮาบ่มีปัญญาดอกพี่น้องเอ้ย
กินไม่เจอจิตใจอ่ะ
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน แซ่บเลย
จะรู้ละแสนยังบ่มีปัญญาซื้อ
จะหากินพี่น้องเอ้ย เงินคำบ่พอนี่ เงินคำหายากคุมื้อ ทำหมอต้มปลา หาพ่อมันตักปะ นี่นะ โอ้ย
เลยอยู่จากมือพี่น้องเอ้ยไปหากี่ซี่ เฮ้ยใส่ไอ้จ่าย ชื่อหมากชื่อผู้
ปลานวลจันทร์แน่ปลาคอแน่พี่น้อง ปลาตะเพียนแน่ ปลาคอก็เอามาใส่สุปเฮ็ดแน่ครึ่งหนึ่ง ปลาคอนะ ทำได้แขนพอมี มันถึงแฮนมันมันโด่งไป มันขาย สั่ง หนักหนักเบิก ได้ตัวเดียว อ๋อ
เฮ้ย มันพูดได้กี่ละครบมันนะมาหอมก็คืนแล้ว
มาหอมมาหอม
นะ
ทำอะไรแสบแต่มันแข็ง มากินอย่างอื่นมากินแต่มันแข็งแสบ มันมันหอมหอม
มันจืดอยู่วังลุม
ท้องแพง สิเบิดแต่พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่ได้มันกินยังกินแต่ไม่แพงแซ่บ มันกินตั้งแต่ มันนะ
มันลืม
กินลืมจนนั่นน่ะประมาณสิบปีแหละพี่น้องเอ้ย เขาเจอ เอาไปกินแต่ห้องเนี่ย มันแซ่บ หนึ่งหนัง
ก็อะไรฮะ
ลุงโตอ้วน
โอ้ย
ป้าไปเห็นหมา
กินข้าวกินข้าว เอาถั่วแป้งไปด้วย หมา
อืม ลง
ยังมีกันเลย ทำขาวรุดมือ
บอกแล้วมันหมอน
มากันหยาดกินแมงแคง แม่
นี่มันหมอนในมือใบมันแทน
อืม
เขาบที่มือ
ก็พวกจริงน้องแจ้งพวกนี้
เขาบที่มือ
มันก็บ่เห็นมัน
เอาหัว อิ่มแล้วพี่น้อง
มันก็มีเป็นบ่อยมีแค่ บ่มีตัวไป
นี่แหละ ล่าเลยพี่น้อง มันนี่ก็ถือว่ากินอาหารมีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลย สุปอันเฮ็ดบด แซ่บที่สุดคืออันเม็ดแข้งพี่น้องเอ้ย ชอบอะไรกับสิบปีฮะก็ได้กินเท่าหนึ่ง ของหมัก
คือเพชรบดอ่อนนะ
นี่
มันแก่ไปแล้ว
สุปเฮ็ดบดใส่ปลาขอ ล่าแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพอกไปอยู่ดีไม่แห้งมาทุกผู้ทุกคนสบายดี
โมแม็กนะว่าอันแซ่บกว่าสิ
อืม
บดีพี่น้องแซ่บกว่าสิ
น่ะ
ไม่แพง
บางคนบอกแซ่บกว่าสิไม่แพงพี่น้องเอ้ย โลละพันบาทถูก